안녕하세요 สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OMK KPOP ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกันและก็ชวนทุกคนมาเมาท์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ K-pop นะครับสำหรับในคลิปนี้เราก็จะมาพูดถึงเรื่องราวที่น่ายินดีของ LISA จาก Blackpink นะครับซึ่งเป็นเรื่องที่แฟนๆเนี่ยภูมิใจกันมากๆเลยในตอนนี้นะครับหลังจากที่ LISA นั้นได้เข้าร่วมงานแฟชั่นโชว์นะครับของ Celine นั่นก็คือ Paris Fashion Week Menswear นะครับที่ Paris นั่นเองที่ผ่านมานี้นะครับแล้วก็เป็นเรื่องราวต่างๆเนี่ยให้แฟนๆได้พูดถึงกันอยู่ตลอดเวลาเลย จนมาถึงในตอนนี้นะครับเรื่องของ LISA กับงาน Celine ครั้งนี้เนี่ยก็ยังคงถูกพูดถึงกันอยู่ เพราะว่าในตอนนี้นะครับได้มีการออกมาประกาศแล้วสำหรับยอดมูลค่านะครับ EMV ของ LISA ในงาน Celine ครั้งนี้ที่ผ่านมานะครับมีมูลค่าสูงถึง 1,000 กว่าล้านบาทไทยนะครับหรือว่าอยู่ที่ประมาณ 29 ล้านเหรียญนะครับซึ่งเป็นยอดที่สูงมากๆเลย และยอดนี้นะครับก็มาจาก LISA เพียงคนเดียวเท่านั้น ซึ่งค่า EMV นี้นะครับนั่นก็คือ Earn Media Value นะครับหรือว่ามูลค่าสื่อที่ได้แบบไม่ต้องเสียเงินเลยสักบาทนั่นเอง ในตอนนี้นะครับได้มีการออกมาพูดถึง EMV Ranking นะครับหรือว่า Earn Media Value Ranking นั่นเอง Top 10 Brands นะครับระดับโลกที่มีมูลค่าสื่อที่ได้มาแบบไม่ต้องเสียเงินเนี่ย 10 อันดับด้วยกันนะครับและ Celine นั้นเนี่ยก็อยู่ที่อันดับ 1 เลยกับค่า EMV นะครับอยู่ที่ 43 ล้านเหรียญนะครับซึ่งในยอดจำนวนเต็ม 43 ล้านเหรียญนี้นะครับก็เป็นยอดที่มาจาก LISA เพียงคนเดียวเนี่ยสูงถึง 29 ล้านเหรียญเลยนะครับเรียกได้ว่าครึ่งต่อครึ่งเนี่ยเป็นของ LISA คนเดียวเลยที่สามารถสร้างรายได้หรือว่าสร้างมูลค่า EMV ได้มากถึงขนาดนี้นะครับซึ่งยอดนี้นะครับก็ทำเอาแฟนๆเนี่ยทึ่งกันมากๆเลยกับความปังของ LISA นะครับที่ไประดับโลกขนาดนั้น แล้วก็มียอดที่สูงมากๆเลยนะครับเพียงแค่ LISA คนเดียวเนี่ยทำได้ถึง 29 ล้านเหรียญเป็นอะไรที่เยอะมากเลยจริงๆแสดงถึงความฮอตแล้วก็ความปังของ LISA นะครับแล้วก็อิทธิพลของ LISA ที่มีต่อวงการแฟชั่นในตอนนี้ และยิ่งสำหรับ Celine นะครับก็เป็นอะไรที่ปังมากๆเมื่อ LISA เนี่ยเข้ามาร่วมด้วยนะครับยอดต่างๆเนี่ยพุ่งขึ้นอย่างสูงมากๆเลย จนในตอนนี้เนี่ยแฟนๆหลายๆคนรวมไปถึงชาวเน็ตทั่วโลกเลยนะครับก็ต่างบอกว่า LISA เนี่ยเหมาะกับ Celine มากๆ แล้วก็เป็นคู่บุญกันกับ Celine มากๆเลยนะครับเมื่อ LISA เจอ Celine แล้วก็เมื่อ Celine นั้นได้เจอ LISA เนี่ยความปังก็เลยมาเจอกันนะครับก็กลายเป็นเหมือนอย่างที่ทุกคนเห็นในตอนนี้นะครับว่า Celine นั้นติดอันดับหนึ่งใน EMV Ranking นะครับจาก Top 10 Brands เลย และครึ่งหนึ่งของยอดทั้งหมดจาก Celine นั้นก็มาจาก LISA นะครับซึ่งก็ถือว่าในตอนนี้เนี่ย LISA ปังมากแล้วจริงๆ แล้วก็ปังมาตั้งนานแล้วนะครับยิ่งเวลาผ่านไปเท่าไหร่เนี่ย LISA ก็ยิ่งสะสมอิทธิพลที่มีต่อวงการแฟชั่นมากขึ้นเท่านั้นเรียกได้ว่าเป็นทั้งเจ้าแม่โซเอาแล้วครับและในตอนนี้เนี่ยก็เป็นเจ้าแม่ที่สามารถสร้างมูลค่า EMV เนี่ยได้สูงถึง 29 ล้านเหรียญโดยที่ไม่ต้องใช้เงินในการโปรโมทอะไรแม้แต่บาทเดียวนะครับด้วยความปังขนาดนี้เนี่ยถ้ามงไม่ลงจะงงมากจริงๆนะครับยังไงใครที่เป็นแฟนคลับของ LISA มีความรู้สึกยังไงกับเรื่องราวข่าวสารที่เกิดขึ้นนี้บ้างเนี่ยมาคอมเมนต์พูดคุยกันรวมไปถึงใครที่เป็นแฟนคลับของ LISA นะครับภูมิใจกับความสำเร็จของ LISA ภูมิใจกับอิทธิพลในวงการแฟชั่นของ LISA มากขนาดไหนเนี่ยก็มาคอมเมนต์พูดคุยกันนะครับ นี่ถือว่าเป็นอีกด้านหนึ่งของ LISA ในฐานะของแม่ค้าจากวงการแฟชั่นนะครับที่สามารถทำยอดต่างๆได้ดีมากๆเลย และก็เป็นมูลค่าที่สูงมากๆที่ทำให้ LISA เนี่ยอัพอิทธิพลตัวเองขึ้นไปอีกนะครับหลังจากนี้ไปเนี่ยน่าจะมีแบรนด์ใหญ่ๆอีกหลากหลายแบรนด์มากๆเลยที่อยากติดต่อมาหา LISA แล้วก็อยากร่วมงานกับ LISA นะครับยังไงก็อย่าลืมมาร่วมแสดงความยินดีให้กับอีกหนึ่งความสำเร็จแล้วก็อีกหนึ่งสิ่งที่น่าจะเป็นประวัติศาสตร์หน้าใหม่ของ LISA กันนะครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยอมก k-pop นั้นก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้นะครับแวะมาอัปเดตเรื่องราวข่าวสารเกี่ยวกับ LISA จาก BLACKPINK ให้ทุกคนได้ติดตามกันยังไงก็ตามนะครับใครที่เป็นแฟนคลับของ LISA แล้วก็ BLACKPINK นั้นอย่าลืมมาติดตามเป็นกำลังใจให้กับสมาชิกทุกคนนะครับรวมไปถึงการ comeback ครั้งนี้ของ BLACKPINK แล้วก็คอนเสิร์ตที่จะจัดขึ้นนะครับที่ทำร่วมกันกับ PUBG ยังไงก็มาติดตามเป็นกำลังใจกันได้เลยสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้แล้วนะครับกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์ช่องอมก k-pop กดไลค์คลิปนี้นะครับเป็นกำลังใจให้กันแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ช่องเราไว้ด้วยและที่สำคัญนะครับกดติดตามอย่างเดียวเนี่ยไม่พอนะครับจะต้องกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยเวลาที่เราลงคลิปปุ๊บเนี่ยจะได้รีบเข้ามาฟังกันปั๊บเลยสำหรับในคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้แล้วนะครับกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับทุกคนสวัสดีครับอันยอง